สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนคือเก่าครับผม มื้อนี้ยูก็มีแนวมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่านะครับเนาะ ซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเฮาก็ต้มใส่กะปิชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำเปล่าพี่น้อง รสชาติก็ตามใจมักพี่น้อง ตามใจมักเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องแซ่บๆเผ็ดๆนำกันพี่น้อง ผักรวมเฮาก็หลายอย่างนำกันพี่น้อง มาหลายสวนนำกันครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นผักบุ้งลวกพี่น้อง ผักบุ้งลวก แล้วก็กะหล่ำลวก หมากถั่วลวกก็มีนำกันพี่น้อง มะเขือ หมากสะตอก็มีพี่น้อง สะตอ สะตอไต้แซ่บๆนำกันพี่น้อง ไปแซ่บๆนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยูอีกแล้วนะครับเนาะ ช่องยู พาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ยูก็พาพี่พาน้องมาแซ่บกันคือเก่าครับ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกง่ายๆแซ่บๆเผ็ดๆนำกันพี่น้อง แกล้มผักหลายๆอย่างนำกันพี่น้อง แกล้มผักหลายๆอย่างนำกัน นี่พี่น้อง ผักลวกยัดใส่มะเขือก็มีพี่น้อง แซ่บๆ แล้วก็ผักบุ้งลวกพี่น้อง ผักบุ้งลวก แล้วก็กะหล่ำลวก บักถั่วลวกพี่น้อง บักถั่วลวก ขาดบ่ได้ก็สะตอนี่ล่ะพี่น้อง สะตอ ผักสดเฮาก็มีสายบัวพี่น้อง สายบัว หมากถั่วก็มีคือกันครับพี่น้อง สลัดแก้ว หมากแตงพี่น้อง มาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มาแซ่บๆนำยูพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมา คำแรกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่มือเลยพี่น้อง ทีเด็ดเฮาพี่น้อง กะปิใส่ลูกโดด มาพี่น้องมา ใส่แซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเสียงรถแล่นกายแหน่ได้ยินเสียงรถแหน่ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ ใส่คำใหญ่ๆแซ่บๆกันพี่น้อง ผักเฮาก็หลายอย่างกันพี่น้อง มื้อนี้มะระบ่มีพี่น้องไปหาซื้อบ่ได้พี่น้อง นั่งหน้าบ้านก็ อาจจะมีเสียงรถแน่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง ซดน้ำปลาแดกเขาแซ่บๆรสชาติก็ปรุงตามใจชอบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ผู้ใดมัก นัวมักเค็ม มักจางมักหวาน เขาเจ้าว่า กินผักบุ้งหลายตาหวานว่าซั่นพี่น้องมันแม่นบ่พี่น้อง แตงเหี่ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ผักกาดห่อ กรอบๆ ผักกาดห่อยัดใส่มะเขือพี่น้องแซ่บๆ ใส่ลูกโดดคำนี้ สองหน่วย เข้าท่าหลายพี่น้องเอ้ย ผักกะกรอบ หมากแตงกะกรอบพี่น้อง แซ่บหลาย ถั่วคุ้ยกะปิมันกันนะพี่น้อง คำใหญ่ๆคำตาสวดพี่น้อง ก็กินบ่สุภาพแบบใดก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ส้มตกพี่น้อง มื้อนี้พายุก็คือจะออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็น ครึ้มซื่อๆ แต่บ่ตกนะพี่น้อง ปรุงบินตำพี่น้อง คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องมื้อนี้ ผักเฮาก็มีหลายอย่างนำกัน แซ่บๆนำกัน ครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่นะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศในประเทศก็คือกันเนาะครับเนาะ ถ้ามักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ให้ช่องยู พาแซ่บนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ